สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผม บริเวณจุดที่เทดินนะครับ ใกล้ๆกับสี่แยกพยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคาม จอดรอก่อน ดินทรายหน้าดินสวยๆ เทกันไปคนละสามสี่เที่ยวแล้วครับ มันเข้าไม่ถึงครับ ทีนี้มันก็กลายเป็น เทปิดทางตัวเองครับผม นี่อย่างที่เห็น มันลื่นเข้าแล้วลื่นลื่นตรงไหนก็ เทตรงนั้น ก็เลยกลายเป็นเละเทะเลยครับตอนนี้ เข้าไม่ถึงครับ ที่เทนั้นเหลืออีก อ่า เยอะพอสมควรนะครับผม ก็รอรถ รอรถไถมา
มีได้เที่ยวแล้ว
สามอยู่ทั้งรถนั่น ของเจ้าซีนี่แม่นบ่
เออดี
เจ้าเที่ยวแรกเลย
ครับ เป็นบ่ามากวันหมูเขาก็จะอาบน้ำ
<laughs> มาก่อนโมมาเบินก่อนโม โอ้รถตักรถตักใหญ่ ไปไหนเนาะรถตักใหญ่เนี่ย มามาจ่ายตั๋วนะครับสองโมงเช้า แต่พวกเรามาเทงแต่หกโมงแล้วนะครับนับกองดินแล้วก็จ่ายตั๋วตามนั้น ตรงไปตรงมาครับ ไปจอดด้านหน้าครับ เสียเอ็นฮิโนเมกาห้าร้อย จาก ยางน้ำอ้อมนะครับ ส่งเข้าประกวด ยางน้ำอ้อมนี่ ในเขตของเทศบาลตำบลยะวึกนะครับ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ เสียปอนนี่บ้านด่านบุรีรัมย์ มาแล้วครับรถไถ เสียมาร์คคูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์
ย่านย่าน ย่าน
เอาการบ้านไว้ให้เจ้า
โอ้งานเขาแล้ว
งานเขาเจ้าแล้ว
ก็บอกว่าไอ้เททางพี่
คอยให้ซิดด่าโมรถดำได้เต็มที่
โอ้ยตายแล้ว
หนึ่งในนั้นคอยน้ำ เสียมาร์คบอกโอ้โห งานหนักรถไถครับ ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน มาแล้วครับเสียนุ โทษฐานครับมาเทอุดเอาไว้ ก็ต้องจอดรออย่างนี้แหละครับ อีกคิวสั่งก็มาแล้ว เหลือเสียแทนครับ เสียแทนเสียแบงค์ เขาก่อนเลยเขาก่อน ฮะ ไอ้โน่ไอ้โน่ ไปขับรถไฟนี่ เออ <laughs> เตรียมตัวยัง ไปแล้วเสียโน่ <laughs> เบิ้ลอยู่หน้าบ้านตำรวจ ร้อยร้อยตำรวจเอกนะนี่ร้อยตำรวจเอก <laughs> เลยเลย โอ้ ได้แค่นี้ <laughs> เอาเอา เนี่ยมองนี้ละมองนี้เลยเนี่ย เรียบร้อย มองนี้ละเจ้าสิรอดวะเนี่ย โอ้ <laughs> โอ้วันดับปีเลยครับ ฮะ <laughs> สุดยอดเลย ดูสิจะออกได้หรือเปล่า เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยวะเจ้า โอ้ไม่ไปไม่ไป งานนี้ต้องใช้รถไถอยู่แล้ว <laughs> มาแล้วเสี่ยมาร์ค โอ้โดนดันตูดจนได้ครับ ฮะ เพราะว่าไอ้ฝั่งที่แข็งๆเนี่ยไปเท เทอัดทางตัวเองไว้หมดแล้ว นะครับภาพก็เลยออกมาอย่างที่เห็น ไปแล้วเสียนุ เอาไปจอดไว้ก่อน โอ้มันครับมัน บอกเลยมันแน่นอนวันนี้ ไปจอดก่อน รถไถเคลียร์พื้นที่ก่อน เดี๋ยวให้เสี่ยมาร์คเคลียร์พื้นที่ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมามันกันต่อแบบมันๆเลย เฉพาะทางเข้าเนี่ยแหละครับ เจอกันใหม่นะครับผม คลิปนี้ โชว์แค่ยอดอัศวินพอครับ สวัสดีครับ